พบกันเช่นเคยครับเช้าๆแบบนี้กับรายการยอดเชฟไทย
มาเห็นแผงหมึกอย่างนี้เต็มไปหมดเลย มีหมึกอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ลองดูครับ
ไม่เคยเจอแบบสดๆแบบนี้นะครับเลยเอาหมึกกระตอยเนี่ยครับมาทอดกระเทียมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ
กระเทียมใส่ผมก็จะใส่แป้งลงไปครับ
ไฟแรงก็จะไปทำให้ รอบๆกรอบตรงในนุ่มๆอยู่หน่อย โอเคโอ้โหน่ากินมากเลย มีเครื่องอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วครับมีหัวปีเราทำยำหัวปีกันครับเนื่องจากยำประเภทนี้ผมใช้เป็นยำสดก็คือหัวปีจะสดนะครับไม่ได้ไปลวกน้ำไม่ได้ไปเผา นี่แหละครับท่านผู้ชมครับยำหัวปลีกับไก่ฉีกและกุ้งของเราครับ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมเวลา 8 นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง 32